ย้อนหลังไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว อำเภอบ้านโพธิ์สภาพดินส่วนใหญ่เป็นดินเค็ม ปลูกเมล่อนคงไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นคำพูดที่ท้าทายมากสำหรับปคุณาบุญก่อเกื้อ หรือคุณแก้ว เกษตรกรรุ่นใหม่เจ้าของสวนบ้านสวนเมล่อน อำเภอบ้านโพ เนื่องจากความต้องการที่จะปลูกพืชผักผลไม้ เป็นอาหารปลอดภัยไว้กินในครอบครัว ประกอบกับสามีชอบรับประทานเมล่อนอีกด้วยพยายามศึกษาหาความรู้ปรับปรุงดินด้วยวิธีการปรุงดิน เพื่อปรับปรุงสภาพดิน และยังได้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโพ จึงมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทำให้พบเครือข่ายเกษตรกร และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตรซึ่งกันและกัน จากวันนั้นถึงวันนี้บ้านสวนเมล่อนอำเภอบ้านโพได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่จัดตั้งสหกรณ์พืชผักผลไม้เกษตรปลอดภัยสูงจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายสินค้าเกษตรของเครือข่ายซึ่งเป็นสินค้ามาตรฐาน GAP ทั้งหมดปัจจัยสำคัญที่ทำให้บ้านสวนเมล่อนประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรคือการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียในการจัดการการผลิตและการตลาดโดยบ้านสวนเมล่อนได้ขอเข้าร่วมโครงการติดตั้งเครื่องมือเทคโนโลยี Internet of Things ของกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสั่งการทั้งการรดน้ำการบอกค่าความชื้นอุณหภูมิผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นและทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอีกด้วยสมเป็น Smart Farmer ก็เพราะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเมืองที่รัฐบาลเลือกให้เป็นเมือง Smart City นั่นเองค่ะ
เราเริ่มต้นจากการปลูกให้กับคนที่เรารักได้ทานนะคะ นั่นก็คือสามีและลูกนะคะเนื่องจากว่าสามีเนี่ยเป็นคนชอบทานเมลอน แก้วก็เลยปลูกเมลอนให้กับคนรักได้ทานก็คือสามี เพราะฉะนั้นที่นี่ค่ะเราก็เลยตั้งตั้งปณิธานเลยนะคะว่าเราไม่ใช้สารเคมีอันตรายฉีดพ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทำทุกอย่างให้กับคนในครอบครัวได้ทานนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มทำจริงเนี่ยปัญหาที่มาก็คือเราเจอปัญหาในเรื่องของดินเค็มนะคะ น้ำก็เป็นน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นพอดินเค็มเราแก้ไขปัญหายังไงนะคะ เราใช้วิธีการปรุงดินค่ะ เราใช้หลักการ แปดสิบยี่สิบ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ที่เรายังต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดอยู่ แต่สิ่งที่ไม่ใช้นั่นคือยายาฆ่าต่างๆ สารเคมีอันตรายต่างๆ เราไม่เอามาใช้ในฟาร์มเลยนะคะ ส่วนน้ำที่นี่เราใช้น้ำประปาในการ ควบใช้ในการปลูกพืชทั้งหมดนะคะ แล้วก็ควบคุมระบบทุกอย่างนะคะ ด้วยโรงเรือนระบบปิด แล้วก็ใช้สั่งผ่านใช้ระบบ ไอ โอ ที ค่ะ สั่งผ่านมือถือนะคะ ในการดูแลต้นไม้ เพราะฉะนั้นที่นี่เราก็จะคนงานไม่มีค่ะ เราก็ทำกันเองปลูกเองขายเองค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ หวานกรอบค่ะ
บ้านสวนเมล่อนอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับมาตรฐาน SHA และเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวนะครับ
ปัจจุบันบ้านสวนเมล่อนอำเภอบ้านโพได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่ในแต่ละวันจะมีกลุ่มเกษตรกรจากจังหวัดต่างๆ มาขอศึกษาดูงาน และอุดหนุนเมล่อน ซึ่งมีรสชาติหวานกรอบ มีเค็มเล็กน้อยติดปลายลิ้น ตามธรรมชาติของสภาพดิน ทำให้กลายเป็นรสชาติที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ การปลูกเมล่อนใช้เวลาเพียงสองเดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ และที่บ้านสวนเมล่อนแห่งนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจ สลักชื่อคนสำคัญ เพื่อมอบให้คนรู้ใจ สร้างความประทับใจแบบไม่รู้ลืมอีกด้วย สนใจก็ลองไปส่องเพจบ้านสวนเมล่อนอำเภอบ้านโพดูได้นะคะ หรือหากจะมาศึกษาดูงานที่นี่ก็ขอให้มั่นใจได้ เพราะสวนแห่งนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานชาด้วยนะคะ และที่นี่ยังเป็น Smart Farmer ไม่ต้องใช้เงินสด สแกน คิว อาร์ Code ได้หมดสดชื่นจริงๆ ที่บ้านสวนเมล่อนอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ